ครับกลับมาสวัสดีอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมที่เคารพครับ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะฮะไงก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะ ให้กำลังใจกับผมด้วยขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ วันนี้นะฮะเรามาเสนอพระอีกองค์หนึ่งครับที่เป็นที่โด่งดังในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายของเรานะครับ นั่นคือหลวงพ่อคำแดง รุ่น 2นะครับ นะหลวงพ่อคำแดงรุ่น2นี่ก็เป็นพระอีกองค์หนึ่งนะครับที่ได้รับการ ยอมรับนะครับจากประชาชนชาวอำเภอแม่สายและ จังหวัดเชียงรายนะฮะรวมทั้ง บุคคลที่อยู่ในแนวตะเข็บชายแดนฝั่งเมียนมาท่าขี้เหล็กนะครับก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทีเดียวนะฮะทำให้ราคาของพระนี้ถีบตัวขึ้นสูงทีเดียวนะฮะตอนนี้ก็อยู่ราคา พัน ต้นๆถึงพันกลางๆแล้วนะครับ นะเป็นพระอีกองค์หนึ่งนะฮะ ถ้าพูดว่าเป็นพระเนี่ยคงจะไม่ถูกเท่าไหร่นะครับท่านเป็นหลวงพ่อ นะฮะเป็นหลวงพ่อ นะครับสมัยก่อนนี้ ท่านนี่อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่นะฮะเป็น เจ้าที่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับโดยชื่อของท่านเนี่ยนะฮะชื่อเดิมชื่อว่าสุวรรณคำแดงนะครับ นะถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ได้เดินทางมาจากอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับตอนนั้นท่านก็ดูเหมือนว่าจะจำศีลอยู่ที่ ถ้ำแห่งหนึ่งนะครับอยู่ที่ จังหวัด พะเยานะครับถ้าจำไม่ผิดก็คือถ้ำเชียงดาวนะฮะ ครับท่านเป็นคนไทยใหญ่นะฮะบางท่านก็เรียกว่าไทยหรือทำนองนี้นะครับ นะฮะก็ อาจจะมาทำความดีนะแล้วก็มาสร้างผลงานต่างๆให้กับประชาชนได้รับ ความเลื่อมใสแล้วก็นะฮะมี การทำสิ่งที่มีประโยชน์นะครับให้กับ ชาวอำเภอแม่สายของเราหรือว่าบ้านไม้ลุงขนของเรานะครับทำให้ท่านนั้นได้รับความนิยม แล้วก็ได้รับการเคารพนะบูชา นะฮะก็เลยสร้างเป็น รูปของท่านนะครับเป็นหลวงพ่อคำแดงนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับเหรียญของท่านก็ออกมา ดูเหมือนว่าจะเป็นรุ่นแรกแล้วก็รุ่นที่2แล้วนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่2นะฮะที่ผู้จัดนำมาเสนอกับท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับได้ชมกันนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามนะฮะเป็นเหรียญปั๊มนะครับ ท่าทางของท่านก็นะฮะดูเหมือนว่าท่านนี้จะนั่งแบบคุมสมาธินะครับ ภายในมือของท่านก็ถือดาบนะฮะอีกข้างหนึ่งก็ถือกระบอง นะครับ ก็ตามที่เห็นในภาพนะครับ ครับเป็นที่เลื่องลือกันนะฮะบางท่านก็นำไปใช้คล้องคอนะฮะบางท่านก็นำไป ใช้ในการเป็นทหาร ต่างๆนะครับ แล้วก็ได้รับ นะฮะได้รับคือ อิทธิพล นะฮะความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะฮะอิทธิพลความศักดิ์สิทธิ์หรือว่า ท่านนะครับสามารถแผ่เมตตานะฮะให้ผู้ที่ใช้ผู้ที่ครอบครอง ผู้ที่ห้อยคอนะฮะได้รับ การพ้นภัยนะครับ แล้วก็ นำไป ใส่ใน กระเป๋าตังค์นะเป็น ร้านค้าอย่างเงี้ยนะฮะเป็นกระป๋องตังเป็น ที่เก็บตังค์นะครับ ก็ทำให้ค้าขายได้กำไรแล้วก็ได้ผล กำไรอย่างงอกงามนะครับ ก็เป็นที่เลื่องลือกันนะของเจ้าแม่ค้าในอำเภอแม่สายนะฮะที่ตลาดไม้ลุงขนเป็นอย่างมากทีเดียวครับ ถ้าใครยังไม่มีก็รีบนะครับ จะ จองหรือว่าหามาเป็นเจ้าของกันนะก่อนที่ราคาจะพุ่งปรื๊ด นะครับ สูงขึ้นทีเดียว นะฮะ ครับก็เหรียญของท่านนะเป็นเหรียญปั๊มนะครับ เป็นปั๊มนะฮะแล้วก็ร้อยหูนะครับ มีการเจาะหูแล้วก็ร้อยหูด้วยนะครับ ด้านหลังของท่านนี่ก็จะเป็น ยันนะครับ บางท่านก็เรียกว่ายันเถาะ นะครับ ยันเถาะนี่ก็เป็น ยันที่ใช้กันหลายต่อหลาย พระเหลือเกินนะครับ อย่างเช่น หลวงปู่ทิมนี่ก็ใช้ยันเถาะนะฮะหลวงพ่อโตนะครับก็ใช้ยันเถาะ แล้วก็ยังมีพระดูเหมือนว่าหลวงปู่บุญนะฮะก็ใช้ยันเถาะด้วยนะครับ ยันที่ คล้ายๆตัวฉอชิงนะแล้วก็วกมาแล้วก็ตวัดขึ้นข้างบนนะครับ ยันเถาะนี่ก็มี2ลักษณะนะครับ บางท่านก็ เขียนบางอาจารย์นะอาจจะเขียนวน รอบตัวเถาะนะฮะแล้วก็ มียันขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่ายัน ตัว นี้นะฮะ ครับเป็นยันที่ ยันเถาะที่ ขยับขึ้นข้างบนนะครับ เหมือนกับว่า ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ดูเหมือนว่าจะรุ่งเรืองนะสูงขึ้นสูงขึ้นอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็บางท่านก็นำมาใช้ในด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับ ครับแผ่เมตตาอะไรดีมากเลยนะฮะหลายท่านครับหลายองค์นะฮะที่ใช้อยู่นะครับยันนี้เป็นยันที่ได้รับการยอมรับนะหลายๆอาจารย์ นะครับ ครับเรามาสังเกตดูยันนะฮะเนี่ยจะเห็นมีรอยขยิกขยิกขึ้นข้างบนนะครับนะความละเอียดของยันก็นะครับดูแล้วสวยงามดีนะฮะ สวยงามมากๆเลยผิวของพระหรือว่าผิวของเหรียญนะครับ ก็จะดูแล้วราบลื่นนะมีเม็ดผดนะเล็กๆนะฮะเนื่องจากการปั๊มแล้วก็มีการเจาะหูนะครับหูก็จะปิ้นออกมานิดๆนะครับท่านสังเกตให้ดีนะฮะห่วงก็มีด้วยนะฮะขอบท่านก็ทำอย่าง แนบเนียนเลยนะครับดูเหมือนว่าคนแกะบล็อกนี้จะเก่งมากนะฮะด้านซ้ายมือนะครับก็จะเขียนว่า เจ้าพ่อคำแดง ไม้ลุงขนนะครับ นะ นี่เป็นด้านหลังนะครับ แล้วก็เขียนว่าอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับด้านหลังนี่เป็นรูปม้านะฮะประจำ ตัวของท่านนะครับ สังเกตให้ดีนะฮะ หากว่า วันหลังไปเจอเหรียญที่ มีรูปร่างไม่เหมือนกันหรือว่าลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ นะดูม้าดู สัญลักษณ์ต่างๆให้ดีนะครับ ก่อนที่จะเก็บก่อนที่จะสะสมเอาไว้นะครับเหรียญของท่านนะครับเหรียญของท่านนี้ออกแบบได้สวยงามมากนะฮะแล้วก็มีการปั๊มที่หนักหน่วงนะครับจึงทำให้ผิวของพระนะครับ ไม่ค่อยจะมีรอยฉีกของ โลหะมากนะครับเพราะว่าโลหะก็อาจจะใช้โลหะแบบอ่อนนะครับลวดลายต่างๆถึงขึ้นมาชัดเจนนะครับลวดลายตาม ที่ต่างๆนะจะเห็นอานม้านะครับจะเห็น หางม้า นะครับสังเกตดูให้ดีนะครับ นะผิวพระจะตึงนะดูด้านบนนะครับผิวพระจะมี ผดเล็กๆน้อยๆนะครับเราจะเห็นส่วนเกินที่ยื่นออกมาจาก ช่อนะครับแล้วก็มีส่วนนูนนะครับ ตรงบริเวณโบนะฮะมีส่วนแยกนะเนื่องจากการแกะผิดนะครับเนี่ยส่วนแยกนะครับ มีการแยกออกมานิดหน่อยนะครับส่วนต่างๆ สังเกตบริเวณใบหูนะครับจะเห็นเนื้อในนะครับมีส่วนเกินอยู่นิดนึงนะครับบริเวณใบหูซ้ายนะครับ แล้วก็บริเวณหน้าอกนะฮะสังเกตให้ดีนะครับจะเห็นขนที่ หน้าอกนะที่ ลำไรนะครับแล้วก็จะเห็นรอยแตกแยกนะฮะ แล้วก็บริเวณ เนื้อนะครับจะเห็นเสี้ยนเกินนะฮะมีตุ่มนูนนะครับ ขึ้นมาบ้างนะฮะแล้วก็จะเห็นปลายของ ช่อโดยรอบนะครับมีรอยแตกนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับก็จะเห็นตรงที่เราเหยียบ ขึ้น หลังม้านะฮะขึ้นอานนะครับก็จะมีตุ่มเล็กๆสังเกตอยู่หนึ่งตุ่มเหมือนกันนะครับ แล้วก็บริเวณ เขาเรียกว่า บังเหียนม้านะหรือว่าด้านหลังเนี่ยนะครับของม้าเนี่ยจะมีเส้นเกินอยู่นิดนึงนะครับดูยันนะฮะก็จะเรียบร้อยนะครับนะมีไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยเกินออกมานะครับสังเกต นะฮะ ดูให้ดีนะครับบางส่วนผิวเกินก็ยื่นออกมานะครับ นี่ก็เป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่เรานำมาฝากนะฮะให้ท่านได้ จำไว้นะครับถ้าหากว่าไปเจอเหรียญที่ มี รูปร่างนะครับ ผิดแตกจากนี้ไปก็นะอย่าเก็บนะครับพยายามสะสมเหรียญที่ดูแล้วนะครับเหมือนกับเหรียญที่เรานำมาเป็นตัวอย่างนะครับก็จะทำให้ท่านได้รับ เหรียญที่ แท้นะฮะเหรียญที่ ถูกต้องนะครับ ครับเหรียญที่ แท้นะครับดูผิวพรรณนะฮะก็จะ มีความ ละเอียดนะครับไม่มีส่วนเกินบริเวณขอบนะฮะขอบนี้ก็จะดูแล้วเรียบร้อยนะครับดูแล้วเรียบร้อยยันก็นะสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ นะฮะม้าก็ นะฮะ สวยงามดีนะครับสังเกตในบริเวณหูนะครับ ก็ จดจำรูหูแล้วก็รูปม้านะครับ สังเกตให้ ติดตา นะครับ นะดูให้ติดตานะครับผิวของพระนี่จะต้องเรียบนะครับ ไม่มี เส้นต่างๆมากมายนะครับ นะสังเกตให้ดี ครับทีนี้ก็มาดูด้าน หน้าม้ากันนะครับ นะจะเห็น เป็นเม็ดเล็กๆนะครับคล้ายๆเม็ดทรายที่พ่นนะครับนะบริเวณซอกคอบ้างนะด้านหลังของม้าบ้างนะครับก็เกิดจากการปั๊มเหรียญนะครับเนี่ยดูอานม้านะครับก็จะเห็นลวดลายที่ชัดเจน นะครับนี่เป็นบล็อกแรกนะครับอาจจะได้รับความนิยมนะฮะอาจจะมี ของทำเลียนแบบ เกิดขึ้นมาในภายหลังนะครับ ยังไงก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะฮะสังเกตตัวหนังสือ นะสังเกตรอยบวมบริเวณข้อม้านะครับแล้วก็พ.ศ.นะสร้างในปี 2559 นะครับก็ได้หลายปีแล้วเหมือนกัน นะครับเนี่ยดูความละเอียดนะครับของผิวให้ขึ้นตานะครับจะเห็นผิวไฟ นะฮะจะเห็นสีต่างๆออกเป็นสีลุ้งเลยนะครับเนี่ยสังเกตให้ดีนะฮะพระที่ใช้แล้วก็อาจจะไม่มีอาจจะมองไม่เห็นนะครับอาจจะมีการสึกของผิวไปบ้างนะครับแล้วก็ต้องจำเอาไว้นะว่าถ้าสึกแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับสึกแล้วจะมีแบบนี้หรือไม่นะครับสังเกตหู นะครับ ถ้ามีห่วงหรือว่า มีส่วนต่างๆประกอบด้วยก็ยิ่งดีนะครับดูรอยตัดนะครับดู นะตัวหนังสือให้คมชัดไว้ก่อนนะครับ นะตัวหนังสือนี้จะคมชัดมากๆเลยทีเดียว นะครับ นะไม่มีส่วนใดที่ ผิดพลาดไปนะครับ รวมหนังยันด้วย นะฮะ ก็ ดูให้ดีก่อนที่ จะ จับมาหรือว่าจะเช่ามานะครับเพราะว่าบางทีเช่ามาแล้วอาจจะเจอเหรียญที่มีการทำซ้ำขึ้นมานะครับก็ทำให้เราคิดมากหรือว่าผิดหวังได้เหมือนกัน นะครับนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ ผมนะฮะ ที่นำมาฝาก FC ทุกท่านนะครับ เพื่อให้ท่านได้มีภูมิคุ้มกันแล้วก็ในการเก็บรักษานะพระ นะหลวงพ่อ คำแดงนะครับ เอาไว้ใช้แล้วก็เอาไว้ติดตัวนะครับเพราะว่าพุทธคุณหรือว่าในด้านต่างๆนี้มากมายจริงๆครับ ยังไงก็ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นหลวงพ่อคำแดงอีกองค์หนึ่งรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่2นะครับที่เรานำมาฝาก FC ทุกท่านนะครับกรุณากดติดตามนะครับอย่าลืมนะฮะเรามีของดีๆครับโอกาสหน้าจะเอารุ่นหนึ่งมาฝากนะฮะแล้วก็จะเอาหลวงพ่อต่างๆในอำเภอแม่สายหรือว่าจังหวัดเชียงรายของเรามาฝากท่านเหมือนกัน สำหรับตอนนี้นะครับก็ต้อง ลา FC ไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีครับ